นี่คือ 10 ดีลที่แพงที่สุดของ liverpool ดูซิว่ามีใครคุ้มไม่คุ้มอะไรยังไง น่าสนใจมากเลยคลิปนี้มาดู และแหล่งข้อมูลก็ของ Transfermarkt นะครับผมใครอยากเข้าไปดูอะไรเข้าไปดูได้เลยนะ วันนี้ผมเอามาเล่าให้ฟัง และสำหรับคลิปวันนี้ค่าเงินจะเป็นยูโรนะครับ ย้ำนะครับว่ายูโรและก็ไม่รวมออปชั่นเสริมไม่รวม add-on อะไรทั้งนั้นนะครับ ย้ำอีกทีนะถ้าใครอยากจะเข้าไปดูก็ Transfermarkt เหมือนเดิมนะครับผมเข้าไปดูได้เลย มีข้อมูลทุกอย่างนะครับของสโมสรนะครับเข้าไปดูได้ เอาเรามาเริ่มกันที่คนแรกเลยนะครับ อันดับหนึ่งอยู่ที่เวอร์จิลฟานไดนะครับ 84.7 ล้านยูโรนะครับผมอันดับ 2 ดาร์วินนูนเยส 80 ล้านยูโร อันดับ 3 อลิสันเบเกอร์ 62.5 ล้านยูโรนะครับ และอันดับ 4 ดีลที่คุ้มที่สุดแห่งปีนะครับ เกต้านะครับ 60 ล้านยูโร และก็อันดับ 5 อยู่ที่หลุยส์ดิอาร์นะครับผม 47 ล้านยูโรนะครับผม แล้วก็อันดับ 6 เบนเตเก้นี่ก็มาช่วงปี 2015 นะครับผม 46.5 ล้านยูโรนะครับผม